สวัสดีครับกลับมาอีกครั้งหนึ่งนะฮะ วันนี้เราจะมาสอน part ที่ 2 ต่อจากครั้งที่แล้วในการที่เราจะลง server การที่เราจะเปิด webserver นะฮะ part ที่แล้วเราได้สอนการเช่า server จาก digitalocean แล้วนะฮะ ก็สำหรับ part นี้เราจะมาสอนการลง webserver จริงๆซะแล้วนะฮะก็คือตัวที่ 2 ของเราปีเอ้ยไม่ใช่ปีที่แล้วดิ part ที่แล้วเราสอนการลง Linux มาแล้วนะฮะสำหรับ part นี้เราจะมาสอนการลง nginx nginx คืออะไรเอ่ย มันคือ webserver นะฮะ ซึ่งสมมติเวลาเราเข้าแบบ www.google.com อย่างเงี้ย ไอตัว webserver ของ Google อ่ะ มันก็จะประมวลผลหน้าที่เราเข้าไปปุ๊บ แล้วมันก็จะส่งกลับมาให้เราแสดงผลขึ้นบนหน้าจอนะฮะ ซึ่งไอตัวเนี้ยแหละคือ nginx สำหรับบางคนที่กำลังคุ้นๆว่า เออเคยใช้นี่หว่า อาจจะเป็น Apache อาจจะเป็นแบบ Light HTTPD อะไรเงี้ย ก็สามารถใช้ได้เหมือนกันนะครับ แต่ว่าผมสำหรับส่วนตัวแล้วเนี่ย ผมลองใช้มาหมดแล้ว ผมคิดว่าตัว nginx เนี่ยเป็นตัวที่ประสิทธิภาพดีที่สุดนะ ก็คือมันเร็วแล้วก็มันสามารถรองรับผู้ใช้ได้มากประมาณหนึ่งนะฮะ ซึ่งถ้ามันก็ขึ้นอยู่กับตัว server ของท่านด้วยแหละ แต่ว่าตอนเนี้ยตัว top top ก็จะมีของ Microsoft ก็คือ IIS ของ Microsoft แล้วก็ nginx เนี่ยที่มันมานำๆนะฮะสองตัวนี้ ก็นะครับผมเราก็จะมาลงกันเลย เอ้ย กดผิดเว้ย เมื่อกี้ไปกดโดนอันนู้น โอเค เราจะมาลงฮะครั้งที่แล้วนะที่ผมให้คุณทำ apt get update ไปแล้วฮะ อย่างนี้ใช่ไหมครับผม ตอนเนี้ยเราก็จะมาลงกันแล้ว เราก็จะเป็น apt get install แล้วก็ nginx enter เขาก็จะถามว่าเราต้องการลงตึ๊ดๆๆอะไรพวกนี้ไหม ก็ต้องการลงครับก็กด yes แล้วก็ต่อไปแล้วก็จะรอมันลงฮะ ซึ่ง Digital Ocean เนี่ยมันลงเร็วมากครับเพราะว่าเน็ตมันเร็วมากนะครับ ก็ปกติเนี่ยถ้าเกิดลงที่บ้านก็รอประมาณชั่วโมงหนึ่งอะถึงบอกไม่รู้ 20 นาทีประมาณนั้นแหละ แต่เนี่ยเสร็จแล้วคุณจะเห็นได้ว่ามันเสร็จแล้วนะครับ โอ้โห สุดยอดมาก ก็เสร็จแล้วแค่เนี้ยอะไรวะทำไมมันเร็วจังวะคุณก็จะลองดูว่าเราสามารถเข้าไปดูได้ไหมเราก็กดไปที่อันนี้ของคุณนะครับ ก็เว็บเบราว์เซอร์ของคุณแล้วก็ไปที่ IP address ที่คุณได้มาจาก Digital Ocean ก็คืออันเดียวกับที่คุณ ssh เข้าไปนั่นแหละ แล้วก็กดไปดูว่าได้หรือเปล่าโอ้ทำไมต้องทำเสียงกันด้วย กดไปดูว่าได้หรือเปล่า ซึ่งไม่รู้ว่าเน็ตผมมันจะได้หรือเปล่านะกำมันก็ยังได้อยู่นี่หว่า ลอง ถ้าเกิดว่าคุณจะเช็คจากในตัวของ server ก็ลอง curl 127.0.0.1 ดู อันนี้ได้นะ แต่ว่าของผมรู้สึกว่าเน็ตมันจะพังหรือไรเนี่ยแหละแป๊บ เดี๋ยวผมกลับมาแล้วกัน อ๋อไม่ต้องกลับมาแล้วมาพอดี เน็ตบ้านผมมันพังเองแหละครับผม ก็อันนี้แหละฮะ ก็คือ nginx มันจะให้หน้านี้มานะ ซึ่งถ้าเกิดว่าคุณเข้าไปที่ IP address ของคุณแล้วเนี่ย มันได้หน้านี้ขึ้นมา ก็แสดงว่าคุณสามารถ รัน web server ได้เรียบร้อยแล้วนะครับผม ซึ่งปกติมันจะไม่ช้าขนาดนี้แต่เน็ตบ้านผมมันพังไง มันเลยช้า แค่นั้นแหละ <laughs> โอเค ก็ นี่แหละ เราก็จะได้จบไป1 part ทำไม part นี้มันเร็วจังวะ part ที่แล้วแม่งโคตรนานเลย สำหรับ part นี้นะฮะ เอ้ย จบเลยดีป่าวะ มันก็ ยังไม่จบดีกว่า เรา สอนวิธีการเปิดปิด web server ก่อน สำหรับการที่เราจะปิด web server แล้วก็ service นะครับ พิมพ์ service nginx stop นะครับสำหรับปิด แล้วก็ถ้าเกิดเราจะเปิดก็ start นะครับ สำหรับเปิด แล้วก็ ไอไฟล์ของ เซิร์ฟเวอร์เราเนี่ย มันอยู่ที่ /var นะครับ www เว้ย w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  นะฮะแล้วมันจะอยู่ในอีกโฟลเดอร์หนึ่งชื่อว่า html นะครับผม html ปุ๊บ ตรงเนี้ย คุณจะเห็นว่ามันจะมี index.debian นะฮะ แล้วก็ vi คุณสามารถใช้ nano ได้นะครับ ถ้าเกิดว่ายังไม่คุ้นกับ vi ก็ใช้ nano เปลี่ยนเป็น nano ก็ได้ nano จึ๊บ หรือว่า vi ก็ได้ ซึ่งตอนนี้ผมรู้สึกจะพิมพ์ลำบากมาก เพราะว่าผมไม่มีขาตั้งไมค์นะต้องถือไมค์แล้วก็ถือไปด้วยพิมพ์ไปด้วย ตายแล้ว เนี่ยนะฮะ คุณก็จะเห็นตัว html ของนี่ หน้านี้นะฮะผม สมมติผมจะเปลี่ยนตรงนี้เป็น welcome to TechPlus TECHPLUS นะฮะ แล้วก็ like แล้วคุณก็ refresh หน้านี้ของคุณ ถ้าเกิดเน็ตมาเร็วนะครับผม ตัดเลยดีไหมเนี่ย ไม่ต้องตัดแล้วมา welcome to TechPlus นะครับผม นี่ ก็ ประมาณนี้แหละครับผม ก็คือตอนนี้เรามี web server ของเราแล้ว ซึ่งคุณอาจจะสามารถ point domain ของคุณมาทางนี้ก็ได้นะครับ ก็คือถ้าเกิดคุณมีโดเมนสมมุติแบบ techplus.com อะไรเงี้ย คุณก็สามารถไปที่ control panel ของคุณ แล้วก็เอา IP address ตัวนี้นะฮะ 128.199.183.11 นะฮะ ยัดเข้าไปเป็น A record นะฮะ ก็คือมันจะเป็น A เงี้ย A 128.199.183.1 อันเนี้ยประมาณนี้นะครับผม มันก็จะ แล้วคุณก็จะสามารถเข้าที่โดเมนของคุณได้ แล้วถ้าจะให้ดีเข้าไปอีกนะครับ ให้คุณเอา IPv6 จากตรงเนี้ย แล้วก็สร้าง record A 4 ตัวนะครับ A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  แล้วก็ ใส่ IPv6 อันนี้เข้าไปครับ ก็จะสามารถทำให้ server ทำให้โดเมนของคุณ ไม่ใช่ server ทำให้โดเมนของคุณรองรับ IPv6 IPv6 ได้ครับ มันจะเอาภาษาอังกฤษหรือภาษาไทยเนี่ยกำ อ่ะ โอเคสำหรับ part นี้ก็คงต้องจบเพียงเท่านี้นะครับผม part ต่อไป เราจะมาลง MySQL นะครับผม เดี๋ยวเราจะมากลับมากับ part ต่อไปสำหรับ part นี้ ไปแล้วครับ สวัสดีครับผม